Okay, let's go.
สวัสดีครับ อยู่กับผมก๊อฟกับรายการกินเที่ยวสบายสบายสไตส์ by golf นะครับผม วันนี้ก๊อฟรีวิวก็จะมีของมารีวิวให้ดูนะ เป็นของที่เพิ่งไปซื้อมาเลย จัด production ใหม่ รอบนี้ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตัวแรกคือ นี่เลย ดี เจ ไอ Osmo Mobile สาม Pocket สาม นะ เป็นตัว combo นะ เป็นตัว combo set นะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมอันที่สองเป็น ดี เจ ไอ Mic Mini ซื้อมาด้วยนะ อันนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณาหรืออะไรแต่อย่างใดนะ เพื่ออยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ดี เจ ไอ Mic Mini นะ จัดมาพร้อมกันเลย ส่วนตัวนี้เป็น Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ โฟร์ นะ เอ็กซ์ สี่ หรือเขาเรียกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ ตัวนี้จัดมาเหมือนกัน เป็นตัวชุด combo นะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีชุด combo set ประมาณนี้ด้วย โอเค อ่า เดี๋ยวเก็บก่อน อันดับแรกเรา มาดูตัวนี้ก่อนเลย ว่าข้างในเขาจะมีอะไรมาให้มั่ง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นะ ชุด combo Creator หลายๆช่องก็รีวิวเลยนะ ถ้าเกิดจะเอารายละเอียดความรู้เยอะๆก็ต้องไปดูช่องอื่นนะ ช่องผมรีวิวแบบ ไปเรื่อยๆ โอเคเอ๊ะภายในกล่องเขาก็มีกระเป๋ามาให้ อันนี้ผมแกะมาดูแล้วว่าตอนที่เขาตรวจเครื่องเขาก็ต้องเปิดให้เราดูก่อนนะ นี่ก็มีรายละเอียดต่างๆนะ สติ๊กเกอร์ ใบรับประกันรับประกันคู่มงคู่มือ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องพวกอุปกรณ์เสริมนะ เราไม่ต้องไปดู ไม่ต้องสนใจมัน นี่ เรามาดูตัวนี้เลย ในชุดนะ ในชุดก็จะมีแถม ไมโครโฟนมาให้นะ ขาตั้งนะ แล้วก็เป็นชุดเอ่อชาร์จนะ อ่า อันนี้ก็เป็นตัว port นะ โอเค ส่วนตัวเครื่อง ตัวเครื่องเขาก็จะมี เคส เคสก็ใส่ให้แล้วก็มีตัว ครอบเลนส์ติดมาให้ในนี้อีกหนึ่งตัว โอเค อ่ะ นี่ก็เป็นตัวกล้องนะ เป็นตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวจะเราเราจะลองเปิดกันดูนะอันรุ่นนี้มันเปิดง่ายนะเรา ดันหน้าจอนี้ก็เปิดแล้วเนี่ย ปึ๊บ กล้องมันก็จะเวทปึ๊บเห็นนะ กล้องมันเปิดดีมากเลยนะ กดตรงนี้สามครั้งนะมันจะก็กลับไปข้างหน้าเนาะ ปึ๊บอ่าเนี่ย work ป่ะรุ่นนี้ work นะแล้วมันก็ มี gimbal กันสั่นเนาะ ตัวกล้องมันจะกันสั่นได้นิดนึงนะ มันจะกันสั่นได้เนาะ ตัวมันเล็กเนาะพกพาไปไหนก็ สะดวกในการพกอะ ไปไหนมาไหนก็ ดีกว่าที่จะถือกล้องมือถือหรือว่า กล้องตัวใหญ่ๆเนาะ เพราะบางทีมันก็ไม่สะดวกกับเราด้วยแล้วก็ ถือยากด้วยอะไรด้วยเนาะ แต่อย่างนี้มันจะ ง่ายกว่าเนาะลูกเล่นก็ ก็มีเยอะเลยนะ อันนี้เขาขึ้นมันไม่มีการ์ดเนาะ ลูกเล่นมันจะขึ้นมาไม่ได้มันก็มีลูกเล่นหลายลูกเล่นนะ ลองไปศึกษาใน ช่องอื่นดูก็ได้ว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างเนี่ยไป ไป ไป โอเค ก็ประมาณนี้ ตัวแรก นี่เวลาปิดก็ปึ๊บ ก็จะปิดเลย สามารถถ่ายทั้งแนวตั้งแนวนอนได้นะตัวนี้ คุณสมบัติโอเคดีเยี่ยม และหาของยากมากนี่นี่ก็จะจองได้ก็ ใช้เวลาสองสามวันนะต้องจองนะใครที่อยากจะซื้อก็ต้องจองนะเพราะว่า ผมไปเดินมาหลายที่เขาบอกว่าของต้องสั่งต้องรอ นะส่วนส่วนตัวนี้นะโอเค เดี๋ยวไปถ่ายมาสวยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ากล้องเนี้ยมันถ่ายดีแค่ไหน เดี๋ยวทริปเนี้ยผมจะไปใช้ทุกอย่างในทริปเนี้ยที่ใกล้ๆถึงเนี้ย คอยติดตามชมใน YouTube ผมได้นะ โอเค ประมาณนี้เนาะตัวนี้ ดี เจ ไอ Pocket Osmo Pocket สาม นะ รุ่น Combo Creator ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ ครบเซ็ตโอเคประมาณนี้ มา ก็มีแถมกระเป๋ามานะพกไปไหนมาไหนสบายนะตัวนี้ง่ายกระทัดรัดพกง่าย พกง่ายโอเค ส่วนสายก็มีสายคล้องมาให้ มี ยู เอส บี Type C มาให้นะ สามารถเสียบชาร์จได้กับ iPhone ก็ได้ สาย iPhone ก็ได้ ง่ายสะดวก ตัวนี้ปุ๊บ เรียบร้อย ปิดกระเป๋า ชึบ อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ สุดยอดอันนี้ ถูกใจ ไป เก็บก่อน อ่า รอรอ มา มาดูตัวที่สองกัน เรา อ่ะ เรามาดูอย่างที่สองกัน เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เป็น ดี เจ ไอ mini mic นะ ไมค์มินิเนาะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นชุด เป็นเซตเนาะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ อยู่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ตัวนี้ชุดนี้ ภายในซองก็จะมีกระเป๋าเหมือนกัน โอเค ไม่มีอะไร กล่องก็มีแต่พวก คู่มือ แถมสติ๊กเกอร์มาให้ด้วย เหมือนเดิม น้องบอก ดี เจ ไอ แต่ผมใช้ ดี เจ ไอ มานานแล้ว มาใช้มันตั้งแต่พวกโดรนพวกอะไรพวกเนี้ย ผมก็ชอบยี่ห้อเขาเนาะ ว่าของเขาโอเคอยู่ สำหรับการทำ creator หรือว่าจะไปถ่ายทำนอกสถานที่อะไรนะ เออ ตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้ อ่า เปิดมาก็นี่หน้าตาอย่างนี้ ตัวนี้เขาก็ pair กับตัวกล้องมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปก็ใช้ได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เนาะ ตัวที่เป็นภาคส่งเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มี iPhone หรืออะไรก็จะสามารถจะใช้อันนี้ได้ด้วย เพราะว่า ตัวนี้ภาคส่งเนาะ โอเค สำหรับกล่องอุปกรณ์ก็ครบ ครบครัน ทุกอย่าง มีสายมาให้เนาะ มีหัวพอร์ตเป็น ไอ ซี นะ มาให้หนึ่งตัว แล้วก็มีหูฟังสองชุดเนาะ นี่เป็นตัวหูฟังนี้เนาะ กล่องสวยงาม คลิปเราจะมีคลิปแม่เหล็กนะ สำหรับสะดวกติดกับเสื้อได้อะไรได้เนี่ย เห็นปะ เป็นแม่เหล็กนะ ติดดีมากสำหรับพวกที่แบบจะไม่เอาตัวนี้เอามาโชว์หรืออะไรยังไงเนาะ ส่วนในตัวนี้ก็มี เอ่อ เขาจะก็จะมีตัวกันลมมาให้ด้วยเนาะ นี่เราจะมีตัว กันลมมาให้ นี่ปะ เป็นกันลม กันลมก็ติดง่ายเนาะ ก็ติดเข้าไปเลย ติดง่ายอยู่ นี่ป่ะก็จะได้ประมาณนี้ สวยงาม เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก เหมาะสำหรับ creator อย่างเรา แต่ดูโปรโมชั่น production ของผมนะ จะสุดยอดหรือเปล่า อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะไม่เนาะ โอเค นี่รีวิวสั้นๆเนาะให้ดูกัน ง่ายๆเผื่อเผื่อใครสนใจอยากจะไปซื้อไปจับจองกันดู ราคาก็ จับต้องได้เนาะ ไม่ได้ แรงอะไรถึงขนาดนั้น นี่ก็เป็นอุปกรณ์ มีแจ็ค ให้ด้วยเนาะสำหรับเสียบต่อกล้องกล้องอะไรได้ ก็มีสาย ยู บี เอ เป็น Type C ให้ด้วย โอเค คร่าวๆเนาะ ไม่เอาอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินคลิป โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย อันนี้เป็น ดี เจ ไอ Mic Mini เนาะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะอย่างสุดท้ายเรามาดูกัน เราจะได้ภาพมุมมองใหม่ๆที่ ช่องผม ไม่เคยทำมาก่อนเนาะ อันนี้คือ Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ โฟร์ มุมมองกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เป็น Action Cam สามารถลุยน้ำกันน้ำได้นะตัวนี้ นี่ นี่เรามาเปิดดูกล่องเลย กล่องก็จะสวยงามนะ โอเค ก็จะเป็นชุดนี้ เห็นไหม มีแถมการ์ดมาให้ด้วย ไม้แล้วก็ตัวกล้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวครบเซตเลย เราจะไม่ต้องซื้อ อาจจะไปซื้ออุปกรณ์แยก แต่ตัวนี้มันไม่มี ตัวแผ่นปิดอันนี้มาให้เรานะ นี่ยังไม่ได้แกะเลย ไม่ขอแกะเนาะ แต่เปิดให้ดูได้ นี่ นี่ นี่ก็จะให้เลือกเมนูก่อนเนาะ เลือกเป็น นี่หนัง ภาษาอังกฤษไว้เนาะอันนี้เขาก็จะให้โหลดเข้ากับแอปเนาะ พอดีแอปผม ใช้ถ่ายอยู่เนาะ ก็ยังไม่สามารถโหลดอะไรได้เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีว่าการใช้มันเป็นไงคุณภาพดีไหม โอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้เขาเคลมว่าจะกันน้ำกันน้ำได้ด้วยเนี่ยตัวเนี้ย สามารถเป็น action cam ได้โอเคก็ประมาณนี้ ก็ในกล่องก็จะมี นี่แถมการ์ดให้ด้วย อ่า มีแถมไม้ ตัวไม้มาให้ด้วย ไม้ก็ยาวประมาณหนึ่ง ยาวประมาณ ยาวประมาณหนึ่ง เห็นไหม โอเคเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อแยกเนาะอันนี้ มันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะบางทีอุปกรณ์บางอย่างมันก็มีแถมตัวนี้ให้ด้วย เป็นตัวชุด ป้องกันเลนส์เพราะว่าเลนส์ตัวนี้จะแบบ ป้องกันเลนส์ได้ครอบใส่ครอบลงไป กันเลนส์ได้ โอเค ซื้อมาก็ไม่อยากเอามาใช้เนาะ เสียดายของอย่างไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วผมใช้หมดแหละ เพื่อคุณภาพของช่องด้วย ของภาพที่เราใช้กันด้วยเนาะ โอเค ในกล่องนี้ก็ จะมีพวกคู่มือ พวกซองนะ มีซองมีคู่มือให้ แต่ผมว่ามันน่าจะมีนะตัวพวกนี้ แกะฉีกเลย อ่าเดี๋ยวดูดิว่ามันมีเคสให้เปล่า อ่านี่เขาก็มีให้นะ มีเคสมีสายให้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม มีใบรับประกันให้ โอเคครบ ไปไหนมาไหนเราก็แค่พกเคสไปกับไม้ไปก็พอ กล่องเราก็ไม่ต้องพกไปนะ โอเค ประมาณหนึ่ง ก็มี อันนี้ก็เป็นคู่มงคู่มือให้เนาะ คู่มือคู่มืออะไรครบทุกอย่าง โอเค เรารีวิวแบบเร็วๆเนาะ เพราะว่าวันนี้เฮียก็ขายของด้วยอะไรด้วย แต่พอดีจะลูกค้าลูกเคอจะเข้าอะไรก็เข้าเนาะ ก็ไปแบบเร็วๆ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะ โอเค โอเคไว้ติด โอเค โอเคสำหรับการใช้งานก็เดี๋ยวก็ต้องไปลองใช้ดู อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวภาพมันจะสวยแค่ไหนก็รอดูในคลิปของ ของผมได้เลยเนาะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะ ฝากไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปคลิปนี้ไม่มีโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นผมซื้อมาด้วยเงินของผมเองนะครับโอเคฝากขอบคุณ เพื่อนๆด้วยนะที่กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไป